หานี่มาหากินเหล้า หาสวเอามาก็น่าวะพอได้กินเหล้าฟรีวะแจ็ค แจ็ค มันมัวเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมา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 ไปกินหอดไร มาจากทางไหนนี่
หัวกันเดินวะ
เออมาจากทางไหนนี่
เออหัวนี่
เออ
มึงกินเหล้ามาเนี่ยเพื่อน
เอานี่เพื่อน ของดีที่คุณคู่ควร
อืมหาม
ของควรที่คุณคู่ดี
เหี้ย
จัดไป
เหี้ย
น้ำบ่ต้องน้ำบ่ต้องน้ำบ่ต้อง <laughs> เป็นยังไงบ่ได้เจอกันดน มึงเดี๋ยวนี้มึงเป็นจังไดแน่ธุรกิจได้ยินว่ามึงเฮ็ดธุรกิจ
ขึ้นหอยมึงไรเพื่อน
บักขามขั่วเออคิดฮอดมึงกัน
ธุรกิจนะครับ พอมีพอใส่อยู่
ไม่พอใส่โอ้ย
กับนี่แหละ เงินแม่กูให้มากินเหล้า
โอ้
ยังไม่ไหว ธุรกิจ นมหมอหินไปได้ปะ
มาเรื่องเห็นบ่
อืม
เบิ่งกูสิเปิดกระเป๋าให้เบิ่ง
อิหยัง
มึงความมีคือมึงวะ
วาย <laughs> บ่เว
<laughs>
ได้ใช่ปะขายเป็นฝ่ายส่งนี่ขายดีป่ะวะ
โอ้เป็นฝ่ายบ่
อืม
เรื่อยๆเพื่อนเรื่อยๆขายทุกวันศุกร์
ขายทุกขายทุกวันไหนวะ วันศุกร์ขายใส่ปะ
อยู่ประชารัฐ
อันนี้ขายของมาเลย อ๋อขายของโอเคโอเค
<laughs>
ระวังแตกเลยเพื่อน
ยังล่ะระวังแตก
ระวังแตก
เอาเอาเอายังนี่ยังนี่มามาแรกๆก็สิหาเรื่องกันละบ่
โมแมน
จังไดวะ
กูก็บอกว่าระวังมันละแล้วมันสิแตกระวังแน่น่ะ
เอาเอาเอาแตกบ่แตกได้อายบ่แตกได้ครับ
โมแมนมันสิแตกมันสิแตก
ยังสิแตก
มันสิแตก
เอากูสิแตกว่ะเอาติล่ะ
โมแมน ขวดเรานี่แม้มันสิตกแตก
โอ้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 โทษโทษเพื่อน มันมาแตกดอก
นี่หยังของมึงโอ้ บ่เห็นกันโดนกับเปลี่ยนไปเนาะมึง
ย่านย่านกูกูระแวงกูระแวง
โอ้ เว้นกันโดนกับนี่เนาะโอ้อิหยัง
แหน่ <laughs> ย่านย่านกูแตก เออเพื่อนกูขอโทษ กูขอโทษกูผิดเองล่ะกูอารมณ์ร้อน มึงหูบ่วัยรุ่นเลือดร้อนวัยรุ่นสี่สิบรุมหนึ่งมาได้นี่
ยกแม่ เขียนให้มึงแห้งเพื่อน
โอ้เอาอีกเอาอีก
มึงสิมึงเขียนมึงหาแนวมาใส่ตัวกูเลยไป
เอา
โอ้โหมาโอ้เศร้าเขียนแล้วเพื่อน
เอาต้องส้น ต้องส้นเอาส้นก่อน โอ้ยเออ เศร้าเขียดกูซะ
เศร้าเขียนแล้วเศร้าเขียนแล้ว
เออ
หาเมื่อ
เออ
ตัด
เทื่อหน้ามึงก็บอกดีๆแน่
ขอโทษได้บ่ล่ะ ขอโทษขอโทษเออขอโทษขอโทษขอโทษ
เออ
แล้วมึงเคยได้มานั่งนี่วะ
กูมาใส่หม่อง
ใช่มึงนี่ปะ ใช่ไปใช่เลย
นี่ละ
โอ้ หาวแล้วบ่
ก็หาวแล้วก็หาวแล้วนี่ก็หาวแล้วนี่
อิหยังของมึงเนี่ย
หาวไงมึงก็จะว่าหาวว่าเอ้ยหาวบ่เพื่อน
กูก็ถามดีๆมึงหาวแล้วบ่
หาวแล้วหาวอีกบ่หาวอีกบ่หาวอีกบ่
เอา กูถามดีๆเลยนี่ หาวบ่
เออกูหาวกูหาวเอ้ากูหาวไอ้นี่ ไอ้จังไดนี่
อิหยังของ บ่แม่นกู
หาวแบบไหนของมึงหาวแบบไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่น กูหมายถึงหาวมองไหมเพื่อน
อ๋อก็ว่าแต่มึงหาวใส่กูบักห่ามึงนี่
อิหยังของมึง
เอากูกูก็ว่าแต่มึงหาวใส่กูไง
กูพวกกัน กูพวกกันโดนเป็นบาเป็นพวงไป
เออ สามัญสามัญไอ้เพื่อนขอโทษ
อืมฮักกันฮักฮักกัน
หากันหากัน
เหี้ย เหี้ย <laughs> ไม่ได้เอาเชดยังกินแรงครับมึง เอ้ย ส่วนทางกินแรงเอาเว้ยมาพอกันแบบเดียว
<laughs>
เชดยังกินแรงเลยมึงได้ยังกินวะ
มีมีแต่เหล้า
เดี๋ยวเรา
กินบ่เหล้า
กินมาไปแล้ว
แม่นบ่ มันแม่นบ่กินบ่เป็นนี่เหล้านี่
ถ่าย เอ็ม วี นำแหน่ถ่ายสองคน
หามึง
บ่นะ